ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะคะ วันนี้มาพบกับวิชาภาษาไทยกับครูรัชนีกรสินใจเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 9 พอใจให้สุขใน EP ที่ 3 แล้วนะคะ ซึ่งเป็น EP สุดท้ายของหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะครูจึงจะมาขอทดสอบนะคะ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องบทกลอนที่นักเรียนได้เรียนไปทั้ง 2 EP นะคะ ค่ะเรามาดูข้อสอบไปพร้อมกันนะคะ ซึ่งจะมีข้อสอบทั้งหมดจำนวน 10 ข้อค่ะ ค่ะครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังนะคะ แล้วนักเรียนก็ลองตอบดูนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ถามว่าคำสุดท้ายของวรรคส่งนิยมใช้เสียงวรรณยุกต์ใดนะคะ วรรคส่งคือวรรคไหนนะคะวรรคที่ 4 ใช่ไหมคะวรรคที่ 1 ก็คือสดับ 2 รับ 3 รอง 4 ส่ง ก็คือวรรคสุดท้ายนั่นเองนะคะ เราจะใช้เสียงวรรณยุกต์ใดนะคะ ระหว่างเสียงโท ขอไข่เสียงเอก คอควายเสียงสามัญและงองูเสียงจัตวานะคะ ใน EP 1 ครูได้บอกไว้ว่า ถ้าจะให้มีความไพเราะมากที่สุดนะคะ อาจจะใช้เสียงสามัญและเสียงตรีในการลงคำสุดท้ายนะคะ และในช้อยนี้นะคะก็จะมีคำตอบนะคะ ก็คือเสียงสามัญนะคะ ก็จะไพเราะที่สุดนะคะ ข้อนี้ตอบข้อคอควายค่ะ ต่อไปค่ะมาดูข้อที่ 2 นะคะ มีกรอนบอกว่าจึงควรไทยสามัคคีเพื่อพี่น้อง ร่วมปกป้องความเป็นไทยมิให้หาย ถามว่าคำในข้อใดเป็นสัมผัสนอกในบทประพันธ์นะคะ สัมผัสนอกก็คือจากวรรคหนึ่งส่งสัมผัสไปหาอีกวรรคหนึ่งนะคะ ซึ่งเราก็จะดูจากคำสุดท้ายของวรรคแรกก็คือคำว่าน้องนะคะ ซึ่งจะใช้ สระอและแม่กงเป็นตัวสะกดนะคะ เราก็จะส่งสัมผัสมาหาคำที่ 3 หรือคำที่ 5 แห่งใดแห่งหนึ่ง มาตรวจสอบคำที่ 3 ก่อนนะคะ ก็คือคำว่าป้องนะคะ ใช้สระเดียวกันและตัวสะกดเดียวกัน มาดูว่าในช้อยมีไหมนะคะ ค่ะ คำตอบนะคะ เราเจอทันทีเลยใช่ไหมคะ นักเรียนก็คือคำว่าน้องและคำว่าป้องนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ผ่านไปแล้ว 2 ข้อง่ายมากๆเลยนะคะ นักเรียน ค่ะต่อไปมาดูข้อที่ 3 นะคะ ถามว่าข้อใดเรียงลำดับได้ถูกต้องนะคะ ก็คือเป็นการเรียงลำดับชื่อวรรคของกลอนนั่นเองนะคะ อย่างที่ครูเคยบอกนะคะ จะขึ้นต้นด้วยคำว่าสดับก็คือวรรคแรกนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะอยู่ระหว่างคอควายและงองูค่ะ สดับก็จะลองลงมาก็จะหาวรรครับวรรครองและก็วรรคส่งนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อคอควายนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ กลอนบทละครนี้นะคะ ควรขึ้นต้นด้วยวรรคใดค่ะ กลอนบทละครนะคะนักเรียน ค่ะ อันนี้คือเราจะต้องเอาช้อยมาเติมให้ถูกต้องนะคะ พระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน ในใจคิดทวินทุกเวลานะคะ ถามว่าในบทนี้นะคะ เราจะเอาตรงไหนมาเติม เราต้องดูว่าบทนี้กล่าวถึงใครนะคะ บทนี้กล่าวถึงพระสังค่ะ พระสังซึ่งเป็นพระเอกของเรื่องนะคะ บัดนั้นใช้กับคนทั่วไป เมื่อนั้นใช้กับตัวเอกพระมหากษัตริย์เทวดานางฟ้าราชินีมเหสี มาจะกล่าวบทไปเปลี่ยนเรื่องใหม่พระเอ๋ย อันนี้น่าจะเป็นการขึ้นต้นของกลอนดอกสร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่นะคะ ก็คือเมื่อนั้นเพราะกล่าวถึง พระเอกนะคะ ซึ่งเป็นลูกของกษัตริย์นะคะ พระสังนะคะ ตอบข้อขอไข่ค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่ 5 กันค่ะ มีกลอนบอกว่าไทยยืนหยัดพึ่งภัยได้นะคะ แล้วก็จุดจุดจุด ด้วยสืบเนื่องพระบารมีจักรีวงศ์ ข้อความใดต่อไปนี้นะคะ ควรเติมลงในช่องว่างแล้วจะได้ใจความชัดเจนนะคะ แล้วก็ถูกต้องสมบูรณ์นะคะ มันจะต้องคล้องจองกับคำว่าเนื่องใช่ไหมคะ มันก็จะต้องเป็นคำที่ลงท้ายด้วยสระเอือ ซึ่งก็ลงเหมือนกันทุกคำอีก เพราะฉะนั้นเราจะต้องพิจารณาจากความหมายค่ะ ความหมายของ คำศัพท์นะคะ ไทยหยัดยืนพึ่งภัยได้นะคะ จุดๆๆ ทำไมเขาก็บอกว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นประเทศที่ยืนด้วยตนเอง พึ่งตนเองได้นะคะ และด้วยบารมีของพระมหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีนะคะ เราจะเอาคำไหนมาเติมระหว่างลือเรื่อง ทรงเครื่อง ประเทือง แล้วก็ไม่สิ้นเปลืองนะคะ เพราะฉะนั้น คำที่มีความหมายดีที่สุดก็จะต้องเป็นข้อกอไก่ค่ะนะคะ ลือเรื่องนะคะ ไทยยืนหยัดพึ่งภัยได้ลือเรื่อง ด้วยสืบเนื่องบารมี พระบารมีจักรีวงศ์ไหมคะว่าถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 6 นะคะคำในข้อใดเป็นสัมผัสสระทั้งหมดนะคะ สัมผัสสระก็คือสระเดียวกัน ถ้ามีตัวสะกดเราก็ต้องดูนะคะว่าเป็นแม่เดียวกันหรือเปล่านะคะ มาดูข้อที่ 1 ก่อน ข้อกอไก่ค่ะคำว่ารักคำว่านักคำว่าน้องนะคะ ถ้าดูคำว่ารักกับคำว่าน้องคำว่านักน่าจะถูกต้องนะคะ แต่ก็มาผิดคำว่าน้องนะคะ เพราะว่าใช้สระต่างจาก2คำข้างหน้านะคะขอไข่คนขายครอง เป็นเสียงพยัญชนะต้นเสียงเดียวกัน อันนี้เราจะเรียกว่าสัมผัสอักษรนะคะ สัมผัสอักษรหรือสัมผัสพยัญชนะนะคะ ซึ่งผิดค่ะ เพราะว่าไม่ใช่สัมผัสสระนะคะคอควายคำว่ารักคำว่าร้องคำว่าเราค่ะ รักร้องเราเล่นเสียงรอเรือนะคะ เพราะฉะนั้น คำนี้นะคะ พยัญชนะต้นเสียงเดียวกันแต่คนละสระคนละตัวสะกด ก็เป็นสัมผัสอักษรค่ะ และมาดูข้อสุดท้ายข้ององูนะคะคำว่าของคำว่าลองและคำว่ามองนะคะ เป็นสระอแล้วก็สะกดด้วยแม่กงทุกคำนะคะ เพราะฉะนั้นตอบข้ององูได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 นะคะ เรามาดูข้อที่ 7 กันค่ะ ข้อที่ 7 ถามว่าข้อใดกล่าวถึงลักษณะของกลอนสุภาพได้ถูกต้องนะคะ อย่างเช่น 1 บทมี 1 บาท 1 บาทมี 1 วรรค บาทแปลว่าอะไร บาทก็คือบรรทัดใช่ไหมคะ บรรทัดหนึ่งของกลอนนะคะ ซึ่งตรงนี้บอกว่า 1 บทมี 1 บรรทัด ผิดแน่นอนนะคะกลอนสุภาพ 1 บทไม่ได้มี 1 บรรทัด ต่อไปมาดูข้อขอไข่ 1 บทมี 2 คำกร 1 คำกรมี 2 วรรค คำว่าคำกรคืออะไรคะคำว่าคำกรก็คือคำว่าบาท ซึ่งมันเรียกได้2แบบ ก็แปลว่าบรรทัดนั่นเองนะคะ ข้อนี้นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นข้อนี้ เดี๋ยวมาร์กไว้ก่อนนะคะ เราจะต้องตรวจช้อยให้ครบก่อน 1 บทมี 4 บาท 1 บาทมี 2 วรรค อันนี้ไม่ใช่ละนะคะ มันมากเกินไปนะคะ หรือ 1 บทมี 4 คำกร 1 คำกรมี 2 วรรค เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะกลอนสุภาพ 1 บทก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 บรรทัด มีทั้งหมด 4 วรรคใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ตอบข้อขอไข่ค่ะ ต่อไปไปดูข้อที่ 8 นะคะ ข้อที่ 8 คำใดเมื่อเติมในช่องว่างแล้วจะสัมผัสกับคำหน้านะคะ และคำหลังไม่รักเนื้อจุดๆว่าเป็นหญิงนะคะ เราก็จะต้องเอาคำที่มีความหมายไม่รักเนื้อเชื้อเช่นว่าเป็นหญิง ไม่รักเนื้อรักนวลว่าเป็นหญิง ไม่รักเนื้อถือเด่นว่าเป็นหญิง หรือไม่รักเนื้อเบื่อหน้าว่าเป็นหญิงนะคะ เพราะฉะนั้นคิดว่าคำไหนที่สัมผัสกับสระพยางค์หน้าเราดูคำหน้าก็คือคำว่าเนื้อนะคะ คำหลังก็คือคำว่าว่าเป็นหญิงนะคะ อาจจะเป็นคำว่าเป็นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อก็สัมผัสกับคำที่เป็นสระเอือ ก็เป็นคำว่าเชื้อกับคำว่าเบื่อ เพราะฉะนั้นตัด2ช้อยนี้ทิ้งไปนะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่าคำไหนนะคะที่มีความหมายคล้องจองกันนะคะ มีความหมายไปด้วยกันมากที่สุดนะคะ ระหว่างคำว่าเบื่อหน้ากับคำว่าเชื้อเช่น ไม่รักเนื้อเชื้อเช่นว่าเป็นหญิง ไม่รักเนื้อเบื่อหน้าว่าเป็นหญิง เพราะฉะนั้นความหมายต้องเป็นข้อกอไก่นะคะคำว่าเช่นก็จะคล้องจองกับคำว่าเป็นนะคะ ก็จะสัมผัสกับคำหลังคำนี้นะคะ แล้วก็ความหมายก็จะชัดเจนสมบูรณ์มากกว่าข้ององูนะคะ ต่อไปข้อที่ 9 แล้วนะคะ ข้อที่ 9 ถามว่ากลอนประเภทใดใน 1 บทกลอนมี 4 บาท และมี 4 วรรค หมายความว่ากลอนประเภทไหนนะคะ ที่มีทั้งหมด 4 บรรทัด แล้วก็มี 8 วรรค ระหว่างกลอน 8 กลอน 6 กลอน 4 และกลอนดอกสร้อย ข้อนี้ตอบได้เลยว่าเป็นกลอนดอกสร้อยใช่ไหมคะ ครูได้บอกไปเมื่อ EP 1 นะคะ ว่ากลอนดอกสร้อยจะมีทั้งหมด 4 บาท แล้วก็มีทั้งหมด 8 วรรค เช่นเดียวกับกลอนสักวานั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 10 นะคะ ค่ะ ข้อ 10 เนี่ยเราจะต้องนำคำนะคะ ที่กำหนดให้มาเติมในกลอนให้สมบูรณ์และถูกต้องค่ะ ตัวเลือกก็จะมีคำว่าฝน คำว่าหน้า คำว่าพร คำว่าคลาย คำว่าทน และคำว่าคนนะคะ แล้วเราก็จะนำมาเติมในจุดไข่ปลาสีแดงนี้นะคะ อากรนะคะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับคุณครูนะคะ พระคุณครูนะคะ บอกว่าเทิดพระคุณบูชาครูผู้สอน ขอมอบจุดๆแทนใจไม่ห่างหาย เรามาหาคำตอบในข้อแรกก่อน ลงท้ายด้วยคำว่าสอนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ เราต้องหาคำที่เป็นสระอ แล้วก็เสียงแม่กลนะคะ ก็คือฝนหน้าพรคลายทน มีอยู่ข้อเดียวนะคะ เราก็เอามาตอบ ลองมาตอบดูนะคะ คำว่าพร ลองอ่านดูนะคะ เทิดพระคุณบูชาครูผู้สอนขอมอบพรแทนใจไม่ห่างหาย ได้อยู่ ยังยึดมั่นกตัญญูไม่จุดๆอะไรนะคะ คำนี้จะต้องมาสัมผัสกับตำแหน่งนี้ใช่ไหมคะ ก็จะต้องเป็นเสียงอาแล้วก็เสียงแม่เกย เจอแล้วนะคะ คำว่าคลายค่ะ ชีพมลายยังจดจำย้ำกมล จบไปแล้ว1บท ถึงวันนี้สิทธิ์ได้ดีกันทั่วอะไรนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ กันทั่วหน้านะคะ ความหมายไม่หายไปไหนเลย มีวิชาก็เพราะครูผู้ฝึกอะไรนะคะ ตอนนี้คำว่าพรไปแล้ว คำว่าคลายไปแล้ว คำว่าหน้าไปแล้วใช่ไหมคะ ระหว่างฝนทนคน คำที่มีความหมายสมบูรณ์ที่สุดก็คือคำว่าฝน เห็นไหมคะ เป็นคำเดียวกันฝึกฝน ทั้งปลูกฝังแล้วก็มันจะคล้องจองกับคำนี้ด้วย เป็นสัมผัสระหว่างบทนะคะ ฝนกับมน ทั้งปลูกฝังคุณธรรมความอดทน ให้เป็นจุดๆๆเอาทนมาเติมอีกไม่ได้เพราะว่าจะเป็นสัมผัสซ้ำใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเหลือข้อเดียวก็คือคำว่า คนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะมันก็จะมีตัวหลอก1ตัวที่เราไม่ได้มาตอบนะคะค่ะสำหรับข้อสอบเกี่ยวกับบทกลอนทั้ง10ข้อนี้ถือว่าไม่ยากเลยนะคะครูคิดว่านักเรียนน่าจะทำกันถูกทั้ง10ข้อนะคะหรือไม่งั้นก็อาจจะได้8คะแนน9คะแนนก็ว่ากันไปนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่8ก็จบแล้วนะคะเราจะมาพบกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้ที่9ในสัปดาห์หน้า